นึ่งข้าวฮางเลยจ้ะนี่ เบิดฟืนเป็นหลายต้นไม้แล้วจ้ะนี่หวดนึ่งข้าวฮางคุณยายว่าจั่งซี้ พี่น้องเอ้ยผู้ เราดุได้ยะมะ นึ่งข้าวฮาง สิพาไปเบิ่งอัน เราแช่ไว้เบิ่งพาข้าวยังบ่ได้กินอยู่พี่น้องลูกข่อยก็เฝ้าพาข้าวไว้ให้แม่ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเลยพาไปเบิ่งเราแช่ข้าวเปลือกไว้จ้ะ แล้วแช่ข้าวเปลือกไว้ ข้าวเหนียวสองสอบแล้วเว้า ข้าวเจ้าสองสอบแช่ใส่ถัง นึ่งอยู่เบิดมื้อสองมื้อแล้วเห็นเรานึ่งอยู่นี่เราดุได้ยะมะ เบิ่งพี่น้อง จะได้กินข้าวก่อนไปพี่น้องหิวข้าว มากินข้าวมาลูกมา กินข้าวด้วยจ้ะบัดนี้พี่น้องตำบักแตงจ้ะ กินอยู่เถียงคุณยายทอดปลาหมึกทอดไข่บักโมเบิ่งลูกก็ได้ให้กินก็บ่กิน เฮ็ดตาละห้อยอยู่แม่เอาข้าวให้กินละเด้เบิ่งลูกข่อย <laughs> น่าสงสารแท้แจ็ค แจ็คคือน่าสงสารแท้จำไข่ดาวพี่น้อง ตำบักแตงบ้านๆ ลักกี้ ทางพุ่นก็ได้ กินข้าวอยู่เถียงคุณยาย แจ็คเอ้ย เดี๋ยวพ่อโตก็มาแล้ว เดี๋ยวพ่อจอนก็มาหาหนูแล้วนะ พ่อจอนซื้อหยังน้อมาฝาก ฮะ พ่อตัวซื้อหยังน้อมาฝาก ฮะ พ่อจอน <laughs> ยายว่าซื้อใส่ทองมาฝากบักหล่าเดี๋ยวพ่อจอนก็มานะลูกนะ เดี๋ยวพ่อโตก็มา ให้อย่างคุณยาย
ตากข้าวฮางนึ่งข้าวฮาง
สวัสดีพี่น้องด้วย
สวัสดีพี่น้องมาเด้อมาเฮ็ดซอย
ตาดุได้ยามา
มาดูสิได้กินบ่
ชีวิตของลาแล้วตาไปเตยขาเลยจ้ะ พ่อได้ซื้อกับข้าวไปวัดแล้ววะ <laughs> เบิ่งส่วนใบเตยเล่าหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อสั่งเราได้เด้อโลเท่าใดยาย
โลละ20
โลละ20 บาทจ้า ไปตามชีวิตคุณยายมาตามติดชีวิตคุณยายแล้วหนึ่งเห็นอย่างก็หนึ่งอย่างก็แม่
เฮ็ดข้าวฮาง
เข้าฮางมาพาตามติดตามซีแล้วเด้อจ้าพี่น้อง บ่ได้กินละข้าวมื้อนี้ข่อย
เจ้าขายอัน เจ้าเย็นเอาให้ขายกิโล60 บาทเด้
ใช้ข้าวฮางเจ้าอยู่ไส
มันก็สีไปมาแล้วก็มันหนึ่งละ
ล่มตายคักๆติดตามชีวิตยายมาศ
มันก็ตาย
หนึ่งข้าวฮางใส่ไปเบิ่งเด้อแล้วเฮ็ดอะไร แซ่ไว้จักมื้อนี่แม่
แม่ไปคืนนึง
แซ่ไว้คืนนึง
ก็เปียก
ข้าวเปลือก โอ้ไก่กินซะเนาะบัดนี้ข้าว
เอานี้ เขารีบเห็นเนาะ
เซ่อเซ่อบ่กับข้าวข่อยเห็นไหม
<laughs>
<laughs> ไม่ได้กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เออหุ่นละแซ่ไว้พี่น้อง เซ่อเซ่อเซ่อ ตำบักแตงกันทอดไข่ไก่กินเบิดปะล่ะ
กินโดด
เร็วๆแน่
มันก็ไปแล้วแม่ล่ะ
เอาถ่ายวิดีโอ เอาไม่ยังเราบัดนี้ลูก
อยากไปกินไหม
บริละตักใส่ได้จ้ะวันนี้
ตักเสอะไปหนึ่ง
หนึ่งจักเทิงจักนาที
มันขึ้นก็เอา
มันขึ้นก็เอา
ไม่หนึ่งโดนดอก
แล้วแซ่ไปเป็นถังพูดได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่นเบิดบ่ยายเนี่ย
มาไว้
หนึ่งเบิดเหล้าเลยบะ
หนึ่งเสื้อมึงหนึ่งสองถุงก็พอข้าวเหนียวสองถุงกับเจ้าสองถุงก็ได้กิน
ไปติดตามชีวิตคุณยายเอาล่มล่ม <laughs> ผู้ใดอย่ามาแล้วดูได้จ้ะบ่ถุงตีนเจ้า ไปลูกไปน้ำกรากยาย
มึงจะกินบ่
<laughs> มึงกับข้าวยังไม่ได้กิน
อยากเลยโอ้ย หยังเนาะบัดนี้
เอาคุณ
หนึ่งบัดนี้
ติดตามชีวิตคุณยายนะพี่น้องหนึ่งแล้วบัดนี้ผู้ เอาไฟเรา
หนึ่งกะว่ามันขึ้นก็เอา
เด้อแล้วหนึ่งแล้วบัดนี้พี่น้อง หมดฟืนจากต้นละ
บ่ได้กะยาบ่ได้กินจ้ามาหลายปีแล้ว
เออเอาพี่น้อง แจ็คไอ้กินกับข้าวแม่ได้นั่น บุญมาตรฐานคก ขนาดที่หน้ามีคกจากอันอยู่เฮือนจะมีคกจากอันก็อยู่เฮือนเราคกเราเลี้ยงสายลาย ซื้อกระตาตอยเด้อจากอันเอามาให้ขายให้นะ กระตาอันแบบเก่าหั่นละเอามาอันนึงเด้อ
อยากได้กระตามบ่นี่
เออซื้อซื้อดอก บ่ได้คอที่ซื้อดอกจักเทื่อก็ได้มีแต่ซื้อเอาพุ่นน่ะติดตามชีวิตเรา เอาอันนึง
เอาแบบไหนแบบน้อย
ซ้ำเก่าหั่นล่ะ เอาทั้งเฮือนเด้อมาขายให้อย่าไปสั่งเขาไม่ได้เห็นเต็มหนึ่งยินบ่
อยู่ใส่
เทิงเฮือนจะไปสั่งไม่ได้เบิ่งผู้
โอ้ ย
ไปติดตามชีวิตเราอีกจ้ะ
มันหยังล่ะอันนี้
คุณจะสิกินข้าวได้บัดนี้ จักสิเฮ็ดหยัง กิน
มัดเลยหน่อยก่อน
เอา บักลาเฝ้ากับข้าวให้แม่เดี๋ยวมาลูกมาแจ็ค ติดตามชีวิตคุณยายเด้อพี่น้อง มาแจ็คมา เขาสร้างจักโลมันนี่ใบเตย
5 โล 6 โล
5 โล
6 โลพุ่นละ
มีกินข้าวแม่เด้อ
กินรถฟู มันคือได้
สู้ตายไหมคุณยาย ข้าวแล้วก็ไปตากแดดได้บัดนี้ตากแล้วไปไว้ใส่บัดนี้ยาย
ไปซื้อมากินเหรอ
ไปซีอะไรให้ได้บัดนี้
ก็จะทั้งเลยเนาะมันหนึ่งกินเหรอ
มาเบิ่งสิพาย่างเลาะเบิ่งปลาใบเตยเลยเด้อพี่น้องงามแท้แล้วเหี่ยวใส่น้ำหมูนี่ <laughs>
มันยังไม่ใส่ปุ๋ย
ปลาเหี่ยวแล้วตัวนี้ปลาคืองามแท้ยาย เบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใบเตยลาวสั่งแล้วได้เด้อจ้ะโลละ20 บาท ปลาเตยคุณยาย งามเห็นเนาะแม่แม่พักเขาขึ้นล่ะ ปลาพักขึ้นล่ะ แม่พี่น้องผักกาดอันนี้เนาะแม่เนาะงามเนาะ ผักบุ้งกำลังขึ้น ผักกาดดอกได้นี่ยาย ผักขมก็งามเห็นเนาะ ปลายอดบักอื้อลาวผู้พี่น้องเป็นสวนเลย ใครจะกินยอดบักอื้อมาเก็บเอาเด้อแล้วแจกจ้า <laughs> พูดน่ะ ป้าบักอื้อแล้วงามให้พี่น้อง ผักแป้นก็มีแล้วจ้ะผักแป้น ป้าบักทั่วแล้วก็ขึ้นแม่บักทั่วเฮาคือบ่ขึ้นคือของเจ้า ป้าบักทั่วแล้วขึ้นคักแท้วะ ดินแล้วงามนะดินไฮนา ป้าส่วนบักอื้อลาวเบิ่งดูผู้ โหโหผักแป้นแล้วก็งามนะจ้ะ ยายคือบ่เอาดอกดาวเรืองมาปลูก บะ ซื้อเอาอยู่บ่เม็ดที่ซื้อให้ เอาบ่อึด เบิ่งแล้วอันปลูกบักม่วงกับบักพร้าวใช้น้ำกันพี่น้องความคิดเขาเจ้า ผัวกับเมีย แต่ว่าอันเอาบักม่วงแล้วก็เอาบักพร้าวพร้อมกัน <laughs> ไก่กินเบิดแล้วบ่กับข้าวข่อย
กิน
ชูตายไหมคุณยาย
อืม
ไปเบิ่งข้าวฮางละ
หอม
ป้าบ่แล้วตากได้พี่น้องบัดนี้เราเฮ็ดได้จักมื้อแล้วนี่ ข้าวฮางลาวแล้วเว้า ตากซองแดดบ่ยาย ติดตามชีวิตคุณยายมาศ ผลไม้ไปเตยโลละซาวแล้วไปส่งเขา เขาเจ้ามัดดอกไม้ขายน้องไผ่ลาว
ใส่เต็มอยู่
น้องไผ่ผัวลาว ได้เงิน1,000แล้วเลียตึ๊บเลยนะ
มื้อเช้าเพิ่นไปซื้อของมาไหว้จะให้หยังเอามาแม่เงินกูถามแม่เอาคนที่มีหยังจะสลึงเขาบ่ได้มีสลึงได้
แล้วเว้าพื้นโอ้อันสร้างเฮ็ดอันมาจากน้องจังหน่อยนะพี่น้อง
ไผสิมีเงินเขาบ่ได้มีเงิน
โอ้เป็นตะโต๊ะคณะลูกพี่เนาะ
เบิดแล้วเนาะเงินกูว่าบัดนี้ <laughs> มาซื้อกระไปใกล้บ่จม
<laughs> บ้า
มาซื้อของมา
แล้วเว้าพื้นผัวแล้วได้พี่น้อง
เบิดแล้วเนาะเงินกู
<laughs>
แม่มีอยู่แม่บ่ให้เราซื่อ อันนี้หยังนะ
ลูกจะมาจากทุ่มอ๋อบ่เข้าห้างลืม <laughs> ป้าไปเตยเจ้าคือสวยแท้แม่บัดยามฝนคือบ่งามเนาะยามนี่มันงามเนาะ
งามอยู่ยามฝนก็ได้อันนี้มันถือฝุ่นเด้
เจ้าเอาฝุ่นหยังใส่
ขี้งัวเด้
บ่
มัน
เอาไปใส่ร่องเฮาจักว่าสิคักเนาะเอาไปใส่บ่
ก้น ใส่หยัง
ร่องในร่องน้ำค่ะเอาใบเตย
เอาหยังไปใส่ ก็คักอยู่หั่นล่ะ
แบบว่าอัน ว่ายามน้ำมามันก็ท่วมหมดแล้วซะ
ถั่วมันก็สิบ่ได้ตายเด้ล่ะ
บ่
อือ
เดี๋ยวจะไปใส่ดอกยามฝนจ้ะ
ใส่ก็ใส่ยามนี้แหล้วยามฝนน้ำก็หลายมันก็ทันได้ขึ้น
เอาลำลาพี่น้องกันมาเนี่ย
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดติดตามชีวิตยายมานะจ้าเราจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจ้ะพี่น้อง
อืม อืม
สวัสดีจ้าแล้วสวัสดีด้วย
สวัสดีจ้า
บ่ดีๆ
สวัสดีจ้า
<laughs>